สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคสุดท้ายนะ ตอนนี้เรารู้อะไรบ้าง ทวนก่อนทวนก่อน เรารู้การอินทิเกรตโดยใช้สูตร อินทิเกรตโดยการแทนค่า อินทิเกรตโดยการทำ by part แล้วก็อินทิเกรตโดยการใช้ partial fraction นี่เป็นอันสุดท้ายอ่ะ ก็จะเป็นการแทนค่าด้วยฟังก์ชันตรีโกณ ถามว่าใช้อันอื่นได้ไหมอาจารย์ ได้จริงๆอ่ะแต่นี้คือเหมือนแบบสรุปมาให้มีเทคนิคเพิ่มโอเค หลักการนะคะ เราจะเปลี่ยนจากตัวแปร x เนี่ยให้เป็น theta ค่ะ โดยที่เราจะใช้เทคนิคนี้เมื่อไหร่ ถ้าตัวที่หนูต้องการอินทิเกรตอ่ะ มันมีเทอมพวกนี้อยู่เนี่ย square root a กำลัง2ลบ x กำลัง2 root a กำลัง2บวก x กำลัง2หรือ root x กำลัง2ลบ a กำลัง2อะไรพวกนี้ โดยที่ a เป็นค่าคงที่ อ่ะมาดู ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะ ที่ตัวปริพัฒน์หรือตัวที่ต้องการอินทิเกรตเนี่ย เช่นตัวเนี้ยเห็นปะอันนี้ก็จะอยู่ในรูป 3กำลัง2ลบ x กำลัง2มาดูนะคะ ถ้าหนูมี square root a กำลัง2ลบ x กำลัง2เราจะแทน x ค่ะ นี่คือการแทนค่าเนาะ แทน x ด้วย a sin theta ถ้าหนูมี square root a กำลัง2บวก x กำลัง2หนูจะแทน x ด้วย a tan theta แล้วถ้าหนูมี square root x กำลัง2ลบ a กำลัง2เนี่ย หนูจะแทนด้วย x เท่ากับ a sec theta แทนแล้วได้อะไร นี่เขาแอบบอก ก็คืออย่างก้อนแรกเนี่ย เราแทน x ด้วย a sin theta ใช่ปะก็จะเป็นก้อนนี้ ถูกไหม แล้วอาจารย์ก็ดึง a กำลังสองออกมา ข้างในเนี่ยเหลือ1ลบ sin กำลังสอง1ลบ sin กำลังสองคือ cos กำลังสองอ้าว a กำลังสอง cos กำลังสองถอดรากเหลือ a cos นี่อาจารย์ก็เลยโยงมาตรงนี้ แอบบอกเลยว่า ถ้าเจอแบบนี้แทน x หน้าตาแบบนี้ นี่คือสิ่งที่ได้จะได้ a cos ออกมา ถ้าเจอแบบนี้แทน x เท่ากับ a tan ลงไป ผลลัพธ์จะได้เป็น a sec theta แต่ถ้าเจอแบบนี้แทน x เป็นตัวนี้จะได้ a tan theta ออกมา เอามาดูโจทย์กันดีกว่า สมมติโจทย์ต้องการให้เราหาตัวนี้ อาจารย์เห็นแล้วว่านี่คือเคสของข้อแรก คือ square root 3กำลัง2ลบ x กำลัง2เฮ้ย เจอแบบนี้ต้องแทนอะไร a sin theta a ของเราคือ 3 ถูกไหมx ก็จะเป็น3 sin theta แล้วพอแทนออกมาปุ๊บสมมติตัวเองไม่จำตรงนี้ก็ได้ อาจารย์หนูจะไม่จำตรงนี้นะ ที่ว่ามันจะได้เป็น3 cos theta ออกมาเนี่ยทำเลยค่ะ แทนเลย x เท่ากับ3 sin theta dx ก็จะได้เป็น3 cos theta d theta เพราะเวลาเราแปลงเหมือนเมื่อกี้เรา u ใช่ไหมก็ต้องเป็น du ตอนนี้เราแปลงเป็น theta ก็ต้องเป็น d theta อาจารย์ก็แทนเลย x คือ3 sin theta นี่ก็ได้ตัวนี้ ตรงไหนเป็น x แทน3 sin theta กำลัง2ก็กำลัง2ไป ส่วน dx คืออะไร3 cos theta d theta คราวนี้ค่ะ simplify นิดนึง simplify ออกมา อันนี้มีอะไร ดึง 3 ออกมา ตัวนี้คืออะไร คือ cos กำลัง2ใช่ไหมนี่มันก็คือตัวนี้ ตอนนี้ค่าคงที่ตัดกันไปหมดแล้วนะคะ เพราะมี 3 มี 3 มี 9 ตัดกันไปหมด เหลือก้อนนี้ละ ตัวนี้ข้างบนก็เหลือ cos cos คูณ cos ก็เป็น cos กำลังสองส่วน sin กำลังสองคืออะไร คือ cot กำลังสองไม่มีสูตร cot กำลังสองอะแต่มีสูตร cosec กำลังสองแปลง cot ได้ cot กำลังสองเกิดจาก cosec กำลังสองลบหนึ่งเห็นไหมแล้วก็มา integrate cosec กำลังสองได้อะไร ได้ลบ cot integrate d theta ก็ได้ theta อย่าลืมบวก c ตอนนี้ทุกอย่างเป็นอะไร ทุกอย่างเป็น theta ไม่ได้โจทย์เป็น x ต้องแปลงเป็น x อ่ะมาดูความสัมพันธ์ตรงนี้ค่ะ x มีความสัมพันธ์กับ theta คืออะไร x เท่ากับ3 sin theta อ่ะมาดู ตอนนี้เราต้องแปลงกลับ theta เป็น x recall ค่ะ x เท่ากับ3 sin theta แปลว่าอะไร sin theta คือ x ส่วน3 sin เกิดจากอะไร ตรงฉากใช่ปะ sin cos tan ตรงฉากชิดฉากตรงชิด ตรงฉากชิดฉากอะไรอะมุมชิดอะไรของตัวเองเนี่ย ใช้แบบนั้นล่ะ เพราะฉะนั้นถ้านี้เป็น theta sin คือตรงฉากนี่ x นี่ 3 ด้านนี้เรารู้ พอเรารู้เสร็จปุ๊บ เราก็รู้ cot นี่ cot คืออะไร cot คือชิดตรง ก็ได้ตรงนี้ root 9ลบ x กำลังสองส่วน x เห็นไหมแทนค่าลงไป แล้ว theta sin theta คือ x ส่วน3 theta ก็ arc sin ไง x ส่วน3หนูก็เก็บมาแทนได้หมดเห็นปะเราได้คำตอบในรูป theta แล้วก็แปลงกลับมาในรูปของอะไรล่ะ ของ x ได้เห็นไหมคะไม่ยากนะคะอันนี้ก็จะเป็น identity ที่เราจะใช้กันบ่อยๆนะคะ มีอะไรอีก ตัวอย่างที่ 2 ก็จะเป็นการแทน ตัวนี้มันจะมี square root x กำลัง2บวก4อยู่ใช่ไหมซึ่งเราต้องแทนอะไร แทน x เป็น a tan theta ถูกไหมซึ่ง a ของเราคือ 2 ก็เป็น2 tan theta หลักการเดียวกันค่ะ ก็แทนธรรมดาเนี่ย แล้วก็จัดรูป ซึ่งข้อนี้จัดไปจัดมาเนี่ย ได้เป็น cosec cot integrate ก็ได้ลบ cosec เสร็จแล้วทีนี้พอได้ตัวนี้เสร็จปุ๊บค่ะ ก็มาแปลง theta ให้กลับมาเป็น x นะคะ แปลง theta กลับมาเป็น x จากความสัมพันธ์ไหน เช่น x เท่ากับ2 tan theta ใช่ไหม tan ก็ x ส่วน2อะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นในส่วนของตรงชิด แต่ว่าในคำตอบของเรามันคือ sin อะ sin ก็ต้องได้ตัวนี้ 1 ส่วน sin ก็ส่วนกลับนะคะลองฝากดูนะคะ หนูมีเอกสาร ตอนนี้จะให้ดูตัวอย่างนี้นิดนึง integrate x ส่วน square root ก้อนนี้อ๋อโทษที ขอดูตัวนี้นิดนึง ตัวนี้ อันนี้พอดีสั่งเป็นการบ้านตอนที่สอนนะคะดูตัวนี้ ตัวอย่างที่บอกว่า x ส่วน square root x กำลัง2บวก4เนี่ย แล้วเราต้องการ integrate สามารถทำได้โดยการแทน x เท่ากับ2 tan theta ใช่ไหมนี่ในตัวอย่างที่ 2 ที่พูดไป แต่ว่าอย่างที่บอกอะค่ะ เราไม่ได้แบบเฮ้ยก้มหน้าก้มตามันอยู่ในฟอร์มนี้เราต้องใช้เทคนิคนี้เท่านั้นนะ ไม่ไม่ไม่ จริงๆแล้วแทนค่าปกติก็ออกเนี่ย แทน u เป็น x กำลัง2บวก4เห็นปะ คุณพระง่ายกว่าเยอะ ก็ได้ du เท่ากับ 2x dx หรือว่า1ส่วน2 du คือ x dx ใช่ไหม อ่ะ พอแทนไปเสร็จก็ได้1ส่วน root u x dx คืออะไร1ส่วน2 du เนี่ยก็แทนออกมา integrate ปุ๊บปุ๊บตัดทอน อย่าลืมแทน u คือ x กำลัง2บวก4กลับเข้าไปปึ๊บเนี่ยได้ละเฮ้ยแอบวาร์ปกลับมาเช็คหน่อยสิ ไหนนะ เมื่อกี้คืออันนี้ปะ เอ๊ะ มันคือโจทย์ข้อไหนนะ สุด อ๋อ อีกข้อหนึ่งโทษที เอออันนี้ไม่มี x กำลังสอง ประมาณนี้ค่ะ ก็ลองดูนะคะ ว่าในโจทย์แต่ละข้อเนี่ยเราจะใช้เทคนิคไหน อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างค่ะ ก็เลยบอกว่าถ้าเจอแบบนี้แล้วลองแทน x เท่ากับ3ส่วน2แทนเตต้าดูสิ แล้วลองดูว่าได้คำตอบนี้หรือเปล่า ฝากลองทำดูค่ะ